สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้องจ้า มื้อนี้อากาศดีดีจ้ะพี่น้องจ้า ลงมาออกกำลังกายคือจั่งทุกๆมื้อนะคะ ก็เลยพาพี่น้องนะคะ มาแวะเก็บผักกะเดาไปนำจ้ะพี่น้องคะ มาแล้วก็ไม่เสียเที่ยวนะคะ ผักกะเดายอดงามงามพี่น้องคะ เบิ่ง สะเดา สะเดานะคะ สะเดาฝรั่งพี่น้องคะ เก็บสะเดา ยอดกำลังงามนะคะพี่น้อง แตกมาเตาะมาแตะนะคะ แต่ละต้นมันก็แตกบ่ส่ำกันเด้จ้ะพี่น้อง มีต้นน้อยต้นใหญ่ ยอดน้อยยอดใหญ่ แล้วก็ต้นแซ่บต้นบ่แซ่บจ้ะ แต่ต้นนี้รสซิมมาหลายปีแล้วนะคะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บนำกันเลยจ้ะพี่น้องคะ งามๆค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องจ้า ลมวอยวอยนะคะ สะเดายอดงามๆพี่น้อง สะเดานี่เป็นยาสมุนไพรอย่างดีเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เป็นยาระบายนะคะ เป็นยาระบายอีกหนึ่งชนิด เป็นยาสมุนไพรของฝรั่งเพิ่นนะคะ ยอดกำลังงามเลย หมากเพิ่นก็กำลังแตกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผลของสะเดานะคะ สะเดา สะเดา หมากสะเดา นี่นะคะ ผลเพิ่นงามๆพี่น้อง เหลื่อมยุบๆอยู่ ก็สิเอาแต่ยอดอ่อนๆนี่นะคะ เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ ลมแฮงๆพี่น้องจ้า อากาศยามมื้อเช้าจะเย็นๆนะคะ มีแดดแต่ว่าจะเย็นจ้ะ รถมักมาออกกำลังกายยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องจ้า มันเย็นนะคะ เพราะว่าถ้าช่วงบ่ายจะฮ้อนค่ะพี่น้องจ้า ฮ้อนเกินไปนะคะ นี่ เอาไปลวกพี่น้องจ้า ลวกกินกับน้ำพริก แซ่บค่ะ ผักสะเดากินอิหยังกะแซ่บ โอ้ย แต่ว่าที่โลบมักกินเลยจ้ะพี่น้อง โลบว่ากินกับข้าวปุ้นซาวแล้วแซ่บๆจ้ะ กินกับข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นซาว ข้าวปุ้นน้ำยา ประมาณนั้นสิจ้ะ แซ่บนะคะ ยอดกำลังงามนะคะพี่น้อง ผักเสี้ยนก็เริ่มแก่แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ พุ้น ทางล่างพุ้นนะคะ จะเป็นป่าผักเสี้ยนจ้ะพี่น้อง เข้าไปแม่นเบิดเลยจ้ะ เพิ่นเริ่มแก่แล้วนะคะ เริ่มสิแก่แล้วจ้ะ เริ่มคั้นส้มก็สิบ่แซ่บแล้วล่ะค่ะ เพิ่นแก่ เริ่มแข็งนะคะ นี่เลย ผักป่ามีหลายชนิดค่ะช่วงนี้นะคะ โอ้ย ผู้ใดมักกินผักป่านี่ โอ้ย สุดยอดจ้ะ โดยเฉพาะโรดนะจ๊ะ เบิ่งยอดเพิ่นงามงามค่ะ ต้นใหญ่นะจ๊ะพี่น้อง แล้วก็สิมีสองแบบเด้อจ้ะพี่น้อง แบบหนึ่งจะเป็นพันธุ์สีแดงๆนะคะ แต่ที่โรดเก็บนี่จะเป็นพันธุ์สีเขียวออกสีขาวนั่นแหละจ้ะพี่น้อง เอิ้นขาวกับเขียว ไอ้ขาว ขาวกับแดง โอ้ งามคักจ้ะพี่น้อง บรรยากาศเบิ่ง โรดจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้พี่น้องเบิ่งเด้อ งามจ้ะบรรยากาศ วันนี้อากาศดีนะคะ น้ำบ่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เห็นบ่ คู่เทื่อจะมองเห็นน้ำ มื้อนี้มองบ่เห็นน้ำนะจ๊ะ เพิ่นปล่อยน้ำออกเบิดนะคะพี่น้องจ้ะ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ได้แล้วนะ รถได้แล้วนะ ได้สะเดาแล้ว มาที่นี่กะให้ชมบรรยากาศไปสักก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศดีดีนะคะ โอ้ ผมรถสิให้เบิ่งสะเดาอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ สะเดาต้นนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้องจ้า มีหลายต้นนะคะอยู่แถวนี้ รถก็กินมาหลายปีแล้วจ้ะ ก็เลือกกินเอาต้นใดแซ่บนะคะ แต่ละต้นก็รสชาติที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ นี่ก็แซ่บคือกัน อากาศดีเหลือเกิน ชีวิตง่ายๆค่ะพี่น้อง ชีวิตง่ายๆ คนบ้านๆ ใช้ชีวิตให้มันง่ายจ้ะพี่น้องจ้า ชีวิตถ้ามันลงตัวแล้ว พอใจในสิ่งที่เรามี มีสิ่งใดก็พอใจสิ่งนั้นพี่น้องจ้า มันก็บ่มีความกังวลนะคะ ก็จะมีความสุข สุขทั้งกายแล้วก็สุขทั้งใจพี่น้องจ้า เฮาบ่ต้องรอให้เฮาป่วย เฮาจั่งไปหาหมอนะคะพี่น้องจ้า จงนำพาตัวเองไปในสิ่งที่มีความสุขจ้ะ เฮาก็สิสุขทั้งกายสุขทั้งใจอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จากที่โรดเป็นนะคะ คือถ้าเฮามีทุกข์ เฮาก็จะเป็นทุกข์ พอเฮาเป็นทุกข์นะคะ จิตใจเฮาเป็นทุกข์ ร่างกายเฮาก็จะเป็นทุกข์นำ ต่อมาก็จะเกิดการป่วยนั่นเองค่ะพี่น้องคะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่อยากป่วยนะคะ ก็นำพาตัวเองไปอยู่ในหม่องที่สุขกายสุขใจนะคะ มักแบบใดเฮ็ดแบบนั้นจ้ะพี่น้องจ้า โรดก็มักแนวนี้ โรดก็เลยเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือชีวิตง่ายๆของโรดในแต่ละมื้อเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ อยู่กับป่า อยู่กับเสียงนกเสียงกา ม่วนม่วน มันม่วนในใจนะจ๊ะ มันบอกบ่ถูกนะคะ นี่เลย แต่ถ้าผู้ใดติดตามโรดมาหลายปีดีดักก็จะเห็นว่าโรดบ่ค่อยได้ไปไส บ่ค่อยได้ไปไสมาไส เพราะว่าหยัง เพราะว่าโรดมักอยู่แบบแนวนี้นะคะพี่น้องจ้า สไตล์ของโรดมันเป็นแบบนี้นะคะ อยู่นำนกนำหนู นำธรรมชาติ นำลมนำแล้งจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มาออกกำลังกายนะคะ ก็ชมสวนชมไม้ไปนำนะคะ พี่น้องจ้า ธรรมชาติ ธรรมชาตินี่มีแนวดีๆ ให้เฮาได้เห็นได้หลายอย่างจ้ะพี่น้องค่ะ ธรรมชาติ มันมีความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ โอ้ย ผักนะคะ ทางใต้จะเป็นผักทั้งเบิดเลยจ้ะ อยากกินผักหยังก็ลงไปเก็บเอา หลายคักนะคะ นั่นพี่น้อง เห็นบ่คะ ลาวเป็นสะเดาคือกันนะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้แตก นี่เลยจ้า เห็นบ่คะ เพิ่นยังตูมๆ อยู่นี่จ้ะ นี่ตูมใบนะคะ นี่บ่แม่นตูมดอกเด้อพี่น้อง อันนี้ตูมใบเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิออกต้นนี้ออกช้าก็คือรถสิได้กินไปอีกหลายมื้อเติบนะคะ เพราะว่าต้นนั้นบานแล้ว คือก่อนหน้านี้โรสก็พาพี่น้องไปเก็บอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นออกมาก่อน บาดนี้มื้อนี้ก็พามาเก็บต้นก่อนหน้านี้ แล้วก็ต้นนี้ก็คือเดี๋ยวรอเก็บตอนต่อไปจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังตูมอยู่นะคะ ก็จะมีผักป่ากินอีกหลายมื้อจ้ะ เริ่มแตกแล้วนะคะ อีกมื้อสองมื้อเพิ่นก็สิบานออกมา ก็ได้กินอีกจ้ะพี่น้องค่ะ นี่คือความน่าหลงใหลของธรรมชาตินะคะ พี่น้องจ้า ธรรมชาติเพิ่นจัดสรรได้ดีอีหลีนะคะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ เช้าวันนี้ที่เยอรมัน <laughs> งามเนาะพี่น้องเนาะ เช้าวันนี้ที่เยอรมัน อากาศดีมากค่ะทุกคน เป็นไปได้จ้ะพี่น้องจ้า เฮาก็กลับบ้านกัน ฮัลโหล สุดยอดค่ะ สวรรค์บนดินของโรสนะคะ วันนี้พามาย่างเลาะ พามาย่างเก็บผักนะคะ เก็บผักอีกแล้ว มันเป็นวิถีชีวิตนะคะพี่น้องจ้า ชีวิตคนเฮามันก็มีบ่คือกันเนาะ แต่ว่าชีวิตของโรสก็จะประมาณนี้นะคะ โรสก็อยู่ง่ายกินง่ายจ้ะพี่น้องจ้า อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบในใจที่อยากจะเป็นนะคะพี่น้องจ้า เฮาสิอยู่ในบ้านก็ได้จ้ะพี่น้องจ้า จะเข้าในเมืองก็ได้นะคะ แต่ว่าโรสผัดมักแนวนี้ เพราะว่าในเมืองมันเลือกได้นะคะ ก็ให้เลือกนะคะ เลือกที่จะช้อปปิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าเลือกที่สิย่างเล่นสูดอากาศดีๆ ในป่านะคะ เพราะว่าป่าอยู่นี่ก็บ่ได้รกจนเกินไปจ้ะพี่น้องจ้า เป็นธรรมชาติที่ดีนะคะ โรสผัดเลือกทางนี้นะคะ ส่วนน้อยโรสจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นอกจากว่าจะไปซื้ออิหยังที่มันบ่มีตามธรรมชาตินะคะ พี่น้องจ้า นี่เลย คนง่ายๆ ชีวิตบ้านๆ ค่ะ นี่เลย ออกกำลังกายตรงนี้ทุกมื้อค่ะพี่น้องจ้า ไปกลับนะคะ 10 กว่ากิโลจ้ะพี่น้อง ทุกมื้อนะคะ ในทุกๆ วันนะคะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวพี่น้องไปซะก่อนเด้อจ้า บาดนี้นะคะ พบเจอกับโรสได้ใหม่นะคะ ในคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สูดอากาศที่สุดแสนสดชื่น เพื่อพี่น้องนำนะคะ บ๊ายบาย